ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในรายการ Laser Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำป้ายตัวอักษรสีนะครับ นี่ก็จะมาสอนกันเลย ตอนแรกก็ต้องมีป้าย ป้ายก็ต้องป้าย ไม่ใช่ลายไปอย่างอื่นต้องเป็นป้าย นี่ไงป้าย โอเค นะครับ ก็เข้าไป ตอนแรกผมก็หาตัวอะไร S ที่มันคล้องกันไม่เจอนะครับ ผมก็หาเรื่อยๆจึงเจอ ทำ ทำพิมพ์ไม่ขึ้นได้เลย นี่ของผมเป็นของ Oppo นะครับ ก็จะมีตรงนี้ของผม นี่ ของคนอื่นมันจะมีแถวๆตรงข้างล่างนี่นะครับ แต่ไม่ใช่ เลขหนึ่งก็เป็นสีน้ำเงิน น้ำเงิน สีน้ำเงิน แล้วก็ อันนี้ เลขสอง ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็เลขสาม สีฟ้านะครับ สี่ สีแดง สีสีแดง ลืม ลืมเลขสาม เลขสามหาย สาม อ้าว นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ แบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ ก็แค่มีตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวเดียว เนี่ย ก็ตัวเลขก็มีสิบสีนะครับ มีตรงเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ โอ้ เลขศูนย์ เนี่ย เนี่ยเนี่ย โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ